อืม
แต่เมื่อพระยาวิเชียรคีรีคนนี้เมื่อมาถึงปั๊บเนี่ยท่านก็ คำพูดคำแรกเมื่อลงจากเรือเนี่ยคนก็มาต้อนรับที่สงขลาท่านก็บอกไม่ต้องกลัวขอให้ขวัญกำลังใจทุกคนคอยสู้มัน
ค่ะ ตอนนั้นทุกคนเสียขวัญกันหมดละค่ะ
คนเสียขวัญหมด ขอให้สู้เพราะว่า กูจะยึดถือจังหวัดสงขลาเป็นโลงศพ
อืม อื
กูจะไม่หนีไปไหนกูจะตายอยู่กับพวกมึงที่นี่โดยจะไม่ยอมให้สงขลาแตกพวกคนก็เลยกำลังใจก็ดีขึ้นมา
มค่ะ มีความมั่นใจแล้ว
มีความมั่นใจขึ้นมา
เพราะว่าตอนนี้เรามีผู้นำ
ท่านก็เลยเป็นผู้นำบัญชาการให้สร้างป้อมประมาณ4ป้อมเป็นรูปปีกาแล้วปืนใหญ่ไปวางไว้แล้วขุดคลองล้อมเอาไว้ข้างนอกเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกมุสลิมเนี่ยเข้ามาโจมตีได้ แล้วโชคดีก็คือว่ามีมือขวาคือนายบุญสังที่เป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งฉลาดมาก
อืม
ซึ่งตอนหลังก็จะเป็นเจ้าเมืองคนถัดไปเนี่ย คือคิดกลยุทธ์ขึ้นมาได้ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าฉลาดถึงขนาดนั้น
ค่ะ ในยุคสมัยนั้นค่ะ
คือมุสลิมที่เขามาล้อมเมืองเนี่ยเขาตั้งค่ายขึ้นมา9ค่าย
เก้า
9ค่าย
ของสงขลามีแค่สี่ค่าย
ล้อมเมือง แล้วเรามี 4เขาก็มี 9เพราะคนก็มากกว่าไง9 ค่ายแต่ว่าค่ายเมื่อก่อนเนี่ยมันทำด้วยไม้ไผ่ทำด้วยไม้ต่างๆเนี่ยเป็นค่ายนะมันไม่ได้ทำด้วยถืออิฐถือปูนอะไรไม่มีหรอก
โอ้เก้าเลยค่ะ อืม ค่ะ อืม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  ค่ะ
แต่ว่าเขาตั้งระยะก็ดูว่า ในเชิงเทินของเขาเรียกอะไรป้อมเนี่ยป้อมสี่ป้อมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นู่นมันเข้าค่ายที่มีปืนใหญ่เนี่ยเขารู้ว่าระยะปืนที่ยิงมันระยะเท่าไหร่
ที่มีปืนใหญ่อยู่ ไกลสุดได้แค่เนี้ย
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปตั้ง
ป้อม
เขาไปตั้งค่ายเนี่ย
อ่า
ให้ห่างจากป้อมที่เล็งแล้วว่าปืนใหญ่จากป้อมเนี่ยยิงไปไม่ถึง
อยู่ตรงเนี้ย
ยิงยังไงก็ไม่ถึงว่าไม่ถึงมันคำนวณได้เพราะมันมีปืนขนาดเท่าๆกัน
ยิงยังไงก็ไม่ถึงละอ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนที่ฉลาดมากยุคนั้นต้องคิดว่าฉลาดสมัยนั้นยังไม่มีคอฟนะลูก
เกี่ยวกับกอล์ฟยังไงคะพ่อ
<laughs> มันเกี่ยวดิเพราะว่านายบุญสังเป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองเนี่ย
ค่ะ
คิดกุศโลบายขึ้นมาบอกว่าเราควรจะเอาปืนใหญ่ของเราเนี่ยเข็นไปตอนกลางคืนอย่าให้มันเห็นเข็นไปตามริมทะเลแล้วเอาไปตั้งบนยอดเขาซึ่งเป็นวัดเดี๋ยวนี้เรียกว่าวัดก่อถ้ำตั้งเข็นเอาคนเข็นปืนใหญ่ขึ้นไปไปวางบนยอดเขาพอ
อืม ค่ะ วัดเกาะทามค่ะ อ่า เข็นปืนขึ้นภูเขาเนาะอืมค่ะ
เรายิงจากที่สูงเนี่ยมันจะได้ระยะไกลขึ้นเนี่ยเหมือนตีกอล์ฟถ้าเปิดตีออฟเราเนี่ยมันสูงกว่ากรีนเนี่ยเราต้องลดไม้ลงนะเมื่อก่อนเราใช้เหล็ก7เนี่ยเราต้องใช้แค่เหล็ก8แต่เลข7มันจะตีไกลกว่าเลข8เมื่อก่อนปืนเนี่ยเหมือนกับเป็น
อ่า
ไม้กอล์ฟเลข8
อืม
ตีได้สัก100 หลาอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช้เหล็ก7ตีได้110
ค่ะ
หลา
อ๋ออ่าค่ะ
แต่ถ้าเอาขึ้นไปตั้งบนที่สูงเนี่ย
อืม
ไอ้เหล็ก8เนี่ยก็สามารถตีได้ เท่า 120เท่ากับเหล็ก 7เหล็ก 7
120 เหมือนกันอ๋อค่ะอืม
เพราะฉะนั้นบุญสังก็ออกอุบายขนปืนใหญ่ขึ้นไปไว้บนวัดก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วยิงเข้าไป <laughs> ที่นี่ก็เรียบร้อยเลยค่ายทั้ง5ค่ายพังหมดเลย
จากเก้าค่ายที่มี
พังไป5ค่าย
โอ้
พอพังไป5ค่ายก็ทหารที่ซุ่มอยู่ก็เข้าเผาค่ายแล้วก็ไล่ฆ่า
พอเขาตั้งในระยะที่คิดแล้วว่ายังไงปืนใหญ่น่าจะมาไม่ถึงอ๋อ
ใช่ แต่เพราะนายบุญสังเนี่ย ที่ฉลาดมากบุญสังเนี่ย
เอาแล้วเราทัพที่ส่งมาจากทางตัวเมืองที่พระเจ้าแผ่นดินส่งมาล่ะคะ
มันมาไม่ทันนะลูกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาเข้ามาโจมตีเขาคำนวณ
อืม
พวกที่เขาเข้ามาโจมตีก็ดูว่าทิศทางลมมันต้องพัดจากทิศใต้ขึ้นทิศเหนือ
ค่ะ
เมื่อส่งเรือมาด้วยเรือใบเพราะเรือใบมาทวนลมมาเนี่ยมันมาไม่ถึงหรอก
อ๋อตามมาทีหลังมันมาไม่ทัน
บาง มันทวนลมอ่ะบางคนถือท้ายแล้วต้องซิกแซกอย่างเงี้ยก็ต้องซิกแซกอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงบินตรงๆไม่ได้เพราะมันต้านลม
อืม ค่ะ
บางลำเนี่ยไป
อ๋อ
ลมพัดไปเกยอยู่ที่ในพงศาวดารบางลำไปอยู่จันทบุรีก็มี
อ๋อ
ทหารที่ส่งมาเนี่ยแต่ส่งมาเยอะพระยาศรีพิพัฒน์นำมา
มาไม่ถึง ค่ะ อืม
แต่ว่า พอมาถึงสงขลาก็ทัพมุสลิมแตกหมดแล้ว
อ๋อด้วยการจัดการของสองท่าน
ของสองท่านนี้เนี่ยพ่อชื่นชมท่านบุญสังมากพ่อเนี่ยชื่นชมท่านบุญสัง
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่า ท่านบุญสั่งนี่คือ
นี่ท่านบุญสัง
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
พ่อเขาเป็นพี่กับน้อง
อ่า
เพราะว่ารู้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พอพระยาวิเชียรคีรีเทียนเซ้งเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ก็ รัชกาลที่ 4ก็ ทรงตั้ง นายบุญสังเนี่ยขึ้นเป็น พระยาวิเชียรคีรีก่อน
เป็นเจ้าเมืองสงขลาคนที่ห้า
เจ้าเมืองสงขลาคนที่ 5 ของตระกูลนี้
ค่ะ
คนที่
ค่ะ
5ก็รบเก่ง
อืม
แล้วก็ รัชกาลที่ 4ก็โปรดเกล้าให้ท่านเนี่ยสร้าง ถนนนะ
ค่ะ
จากสงขลาเนี่ย จนไปชนกันกับเขตของ ไซบุรี
ค่ะ
ก็คือเขตจังหลวนปัจจุบันที่เป็นพรมแดนของไทยมาเลเซีย
ค่ะ
จากตัวเมืองสงขลาตัดถนนไปถึงนั่นเนี่ยที่อยู่ที่สะเดาอำเภอสะเดา
ค่ะ
แล้วก็ท่านเราสิรับสั่งให้เจ้าพระยาไซบุรีตัดถนน จากอลอสตาเมืองหลวงไซบุรีเนี่ยมาชนกันที่สะเดาเนี่ย
อื
ถนนนี้ยังใช้อยู่จนปัจจุบันนี้
ม อ๋อค่ะ
ถนนนี้ยังใช้แบบนี้
อื
ท่านก็เป็นนักรบเป็นนักก่อสร้าง
ม เป็นนักพัฒนา
แล้วก็สร้างเรือรบไว้2
ค่ะ
ลำ
ค่ะ
พร้อมจะรบทางทะเลด้วย เพราะฉะนั้นก็ยุคของท่านก็ไม่มีใครกล้า
ค่ะ อื
ไม่มีใครกล้า
ม ค่ะ
ท่านก็ปกครองอยู่เป็นเวลา17ประมาณ18 17 18 ปีนะมีชีวิตอยู่
อ่ะแต่ยังสู้ท่านวิเชียรคีรีไม่ได้อ่ะ
วิเชียรคีรีเทียนเซง 30 ปี
พระยาวิเชียรคีรีเทียนเซงนี้ 30 ปี
นานที่สุด พระยาสุวรรณคีรีคนที่องค์ที่สองที่เป็นเจ้าพระยาคนแรกเนี่ย27 ปี
อ๋อก็ใกล้เคียงกัน
วิเศษภักดี6 ปี
ค่ะ
ทีนี้พอท่านเสียชีวิตลงมาเนี่ยก็ลูกของ พระยาวิเศษภักดีคนที่สองที่ครองราชย์ที่เป็นเจ้าเมืองแค่6 ปี
ที่ตอนท่านเสียชีวิตเนี่ยยังเยาว์วัยอยู่
ลูกเป็นมา ยังเอาลูกไปถวายกับพระเจ้าแผ่นดินเป็นมหาดเล็กโตเป็นหนุ่มแล้ว
ค่ะ อ่า
ก็เลย มา ครั้งแรกก็ส่งมาเป็นผู้ช่วยเจ้าเมืองก็คนนี้ก่อนพอคนนี้เสียชีวิตก็ตั้งคนนี้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองสงขลา
ได้ ค่ะ คนที่หก
ชื่อคนที่หกก็ชื่อเหมือนกันอีกพระยาวิเชียรคีรีแต่ว่าตอนหลังก็เลื่อนยศให้เป็นเจ้าพระยาวิเชียรคีรี
อืมคนนี้ชื่อเม่น
ชื่อเมนแต่คนนี้ก็เป็นคนสร้าง
ค่ะ
เจดีย์บนเขาตังกวนนะ
อ๋อค่ะยังมีอยู่ปัจจุบันนี้
อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
ลงหุ้นกับรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ได้ออก พระสมบัติส่วนพระองค์ให้ก้อนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็
อืม
เจ้าพระยาวิเชียรคีรีเม่นก็ไปหามาและสร้างไว้ก็เป็นเจดีย์บนภูเขาตังกวนอยู่ในปัจจุบันนี้แหละแต่ที่สำคัญอีกอย่างคือว่าท่านผู้หญิงสุทธิภรรยาของท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มาสร้างวัด อยู่ที่กรุงเทพ
อืม
พระยาสุวรรณคีรีคนแรกเป็นคนสร้างถวายพระเจ้าตากสิน
ค่ะ อ๋ออ่าฮะค่ะ
แล้วพอท่านตายลูกๆหลานๆขึ้นมาเป็นก็พัฒนามันเรื่อย
ค่ะ
พัฒนาวัดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสมัย นี้สมัยที่
ของ
เจ้าพระยาวิเชียรคีรีเม่นเนี่ย ภรรยาของท่านก็มาบูรณะใหญ่เลย
อืมค่ะ
สร้างพระประธานใหญ่ทำอะไรใหญ่เลยแล้วขอทรงกันสมัยรัชกาลที่5แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
ขอพระราชทานเปลี่ยนชื่อวัดสมัยรัชกาลที่5จึงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนเป็นวัด สุทธิวรารามเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านผู้หญิงสุทธิ
อ๋อ สุทธิอ๋อค่ะ
ก็ยังอยู่ในปัจจุบันนี้แหละก็พวกตระกูลสงขลาก็ถือว่าเป็นวัดประจำตระกูล
ค่ะ
ก็จะไปมีงานมีการที่นั่นทุกปี
อืมวัดสุทธิค่ะ
พอท่านเสียชีวิตไปเนี่ย ก็จะมีเจ้าเมืองคนที่7เนี่ยคือพระยาวิเชียรคีรีชุ่ม
อ่า
นะ ท่านก็อยู่ได้ไม่กี่ปีเสียชีวิต ก็ลูกพี่ลูกน้องของท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
พระยาวิเชียรคีรีชม
อืมค่ะ
พระ ซึ่งเป็นคน <coughs> ทำถนนที่รัชกาลที่5ให้ตั้งชื่อว่าถนนวิเชียรชม
อ๋อถนนวิเชียรชมอืมค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยถนนกลางเมืองเนี่ยชื่อถนนวิเชียรชมเพราะว่าท่านเป็นคนพัฒนา
ค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นถนนดินใช่ไหมแต่ว่ายุคท่านก็ทำเป็นถนนคอนกรีต
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ให้มันดี
อืม
รัชกาลที่5เสด็จประพาสตอนนั้นก็พอใจในถนนนี้มากเลยบอกว่าให้ชื่อถนนวิเชียรชมก็ยังอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่ก็คือเป็นเจ้าเมืองสงขลา
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เพราะว่าพอถึงสมัยรัชกาลที่5ท่านก็สั่งให้ยกเลิกระบบเจ้าเมืองหมดทั้งประเทศ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนมันมีหลายจังหวัดนะลูกทั้งปัตตานีก็เหมือนกันปกครองกันพอไทยลูกเป็นพอไทยลูกเป็นสงขลาก็เหมือนกัน
อืม
มันไม่ทุกจังหวัดแต่ว่าหลายจังหวัดเชียงใหม่ก็เหมือนกัน
เชียงใหม่ก็มีค่ะ
เชียงใหม่ลำปางลำพูนน่านอะไรเนี่ยก็ปกครองกันแบบสันติวงศ์
ค่ะ
ตอนนั้นสั่งยกเลิกหมด
อืม
แล้วก็ส่งข้าหลวงจากกรุงเทพไปปกครองเพื่อรวมศูนย์อำนาจไว้ที่พระมหากษัตริย์
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าเมืองคนสุดท้าย
อืม
ต่อมาจนพอรัชกาลที่5สิ้นพระชนม์รัชกาลที่6ก็ขึ้นครองราชย์
ค่ะ
รัชกาลที่6ก็เลย ออกพระราชกฤษฎีกาปีพ.ศ.
ค่ะ
2456 ประกาศว่าให้ลูกของอดีตเจ้าเมืองตอนนั้นไม่เพราะราชบิดาของท่านยกเลิกเจ้าเมืองไปไง
อ่าค่ะ
ทีนี้ท่านต้องการให้รู้ว่ามีลูกหลานใครบ้างที่เคยมีบุญคุณกับประเทศเพราะเจ้าเมืองช่วยปกป้องประเทศไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
จึงให้เกียรติว่าให้มีนามสกุลที่ให้คนรู้ว่ามาจากเจ้าเมือง
อ๋อค่ะ
ก็ลูกหลานเจ้าเมืองเมืองไหนให้ใช้อนุญาตให้ใช้ว่าณเมืองนั้น ถ้าไม่มีเลือดห้ามใช้
อืม
ต้องสืบไปได้ว่ามีเลือดให้ใช้แล้วมันก็เกิดขึ้นพร้อมกันหมดนะหน้าสงขลาหน้านครหน้าเชียงใหม่หน้าลำพูนหน้าลำปาง
ค่ะ ณลำปาง อ่า
หน้าน่านหน้าภูเก็ตหน้าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมันหน้ากาฬสินธุ์หน้าอะไร
ค่ะ
ทั้งภาคอีสานภาคอะไรก็เกิดพร้อมหมดโดยฉบับเดียวกัน
ค่ะ
นะแต่ก็มีพวกเราเนี่ย
อืม
จำนวนหนึ่งที่ไม่ยอมใช้คำว่าหน้าสงขลาคือขอใช้สุวรรณคีรี
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตระกูลเดิม
เพราะว่าก็ถือว่าเป็น นามสกุลของตระกูลค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นตระกูลสุวรรณคีรีกับตระกูลนาสงขลามันเป็นตระกูลเดียวกันแต่ปัจจุบันนี้มันมีเกือบ30ตระกูลแล้วเพราะผมมีลูกผู้หญิงไปแต่งงานกับนามสกุลอื่นเนี่ยก็กลายเป็นนามสกุลอื่น
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากรัชกาลที่5 สั่งยกเลิกระบบเจ้าเมืองแล้วนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ตระกูลนี้ก็ยังมีความสำนึกรักชาติรักบ้านเมืองก็ส่งลูกหลานเนี่ยไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็มารับใช้ราชการ
อืม ค่ะ
เป็นพระเนตรพระกันให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ค่ะ
ก็เจริญ ที่มีชื่ออยู่หลายคน
ค่ะ
แต่ว่าที่พ่ออยากจะเอ่ยสักคนหนึ่งเพราะเป็นเจ้าพระยาคนสุดท้ายของตระกูลเนี่ยคือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร
ค่ะ ค่ะ
พ่อของเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรเป็นน้องของพระยาวิเชียรคีรีชม
อ๋อเพราะฉะนั้นท่านวิเชียรคีรีชมก็เป็นลุงอ๋อ
เป็นลุงนะใช่
โอเคค่ะ
เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรชื่อจิตรณสงขลาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าพระยาคนสุดท้ายของประเทศไทย
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าท่านได้รับโปรดเกล้าจากพระเจ้าแผ่นดินให้เป็นเจ้าพระยาในปีพ.ศ.
ค่ะ
2474 พอปี 2475 คณะราษฎรยึดอำนาจ
อ๋อ
ยกเลิกระบบศักดินา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ก็เลยได้เป็นเจ้าพระยา
ท่านเป็นเจ้าพระยา
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายของประเทศไทย
ของประเทศไทย
แล้วก็ หลังจากเขายึดอำนาจกันแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานรัฐสภาคนที่ 4 แล้วก็ตอนหลังเมื่อรัชกาลที่ 9 ขึ้น ได้รับการ เสนอ พระนามให้เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เลยนะ
ค่ะ
ภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยแต่เมื่อท่านทรงพระเชาว์อยู่เนี่ยก็ต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทน
ค่ะ
สภาก็ตั้ง เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
อ๋อค่ะ
นั่นเป็นคนถือว่าเป็นคนเป็นเจ้าพระยาคนสุดท้ายของประเทศไทยก็อยู่ในตระกูลนี้แหละครับ
อืม ค่ะได้มีบทบาทมาก
ใช่พูดนี้ก็ให้เห็นว่า คือความมันจะเป็นบ้านเมืองได้ความเป็นประเทศได้เนี่ย
ค่ะ
ก็
กี่ชั่วอายุคนเนาะ
มีชั่วยุคนแล้วก็ลงทุนลงแรงต้องเสียชีวิตกันพวกเจ้าเมืองต่างๆที่เล่าให้ฟังท่านบุญสังท่าน
ค่ะ
เทียนเซ้งท่านอะไรหรือพญาสุวรรณคีรีที่เป็นนักรบ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รบด้วยตัวกันท่านเองคนที่ล้มตายเนี่ยเป็นหมื่นๆแสนๆนะที่ภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องประเทศเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างอนุสาวรีย์คนเป็นแสนได้
อ่าใช่
และนี่คือวัตถุประสงค์ที่เล่าเรื่องทั้งหมดนี้
โอเค
ต้องการให้รักชาติและสำนึกในบุญคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่ของตระกูลหนึ่งตระกูลใด และคนที่เกิดในตระกูลก็อย่าเหิมเกริมว่ากูเกิดในตระกูลมีหน้านู่นหน้านี่พระพุทธเจ้ามาบอกว่าคนเรามันจะดีชั่วไม่ได้อยู่ที่ตระกูลหรอก
ค่ะ
คนเราเนี่ยจะ กรรมจำแนกสัตว์ให้เป็นสัตว์ชั้นสูงสัตว์ชั้นต่ำนะ
อืม อยู่ที่สิ่งที่เราทำ
แม้ว่าจะเกิดในตระกูลสูงตระกูลมีชื่อเสียงไงแต่ทำชั่วประพฤติชั่วมึงก็เป็นสัตว์ชั้นต่ำคำพูด
อืม
<laughs> ที่ว่าหมายของพระพุทธเจ้าแต่ท่านคงไม่พูดหยาบเหมือนพ่อนะ
พระพุทธเจ้า ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า ขอให้ลูกหลานเนี่ยก็ สำนึกว่าบรรพบุรุษเนี่ยเขารักชาติเขาเสียสละนะเขาทำความดีไว้เพราะเราก็ไม่ควรจะทำความชั่ว
ค่ะ
นะเกรงใจวิญญาณของบรรพบุรุษที่ช่วยกันบูรณะ อย่าทำร้ายประเทศช่วยส่งเสริมประเทศฟื้นฟูประเทศทำให้ประเทศรุ่งเรือง
ค่ะ
อย่าเป็นพิษเป็นภัยกับประเทศ
ค่ะถ้างั้นวันนี้ก็ตามที่คุณพ่อพูดไว้เลยนะคะ ขอฝากแง่คิดไว้อย่างนี้ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากนะคะสนุกมาก
ขอบคุณลูกครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหว้ผู้ชมด้วยเลยลูกดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ